Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell sing and jingle bell ring.
เฉียบเฉียบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG เฉียบ เฉียบหนึ่งร้อยแปดสิบสองกูกลับมาแล้วมาแล้ว ไม่มีนะฮะจะไม่มีไอ้ปิมป่วยใกล้ตายเหมือน part ที่แล้วไม่มีฮะ part นี้ผมกลับมาแบบเต็มระบบคุณผู้ชม แน่นอนครับหลายๆคนติดตามเฉียบมาหลายปีนะครับผม part นี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น part สุดท้ายของปีแหละ part หน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นการรวบรวมเฉียบ of the year นะครับผมเป็นส่วนของอาทิตย์หน้านะครับชื่นชอบคนไหนก็ไป follow ตามไปให้กำลังใจตามเข้าไปดูผลงานกันด้วย ไป บังโต
เร่งจนใจมันสถานที่อย่าเร่ง
ไม่ไหวจริงวันนี้วันนี้ไม่ไหวจริงวันละแต่
เร่งจนใจมันสถานที่อย่าเร่ง
ไม่ไหวจริงวันนี้วันนี้ไม่ไหวจริงวันละ
ฮ่าเฉียบ เฉียบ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  อยากดูตอนไปสั่งกะเพราเนื้อกับบางโตอ่ะแกจะว่ายังไงนะ ไม่ไหวไม่ไหวจริง บางกอกเสียก้ากู follow กูชอบกูชอบ หนักวันนี้หนักอันนี้หนักหนักหนักจนหายใจไม่ทันเลยอันนี้คลิปแรกนะ หมากัดดิ เอาน้ำบอล น้ำบอล เหมือนกับพี่เอกชัยค่ะนะ หยอกหยอก บอกตัวเองเหมือนปั๊บโปเตโต้ นะ เฉียบ เฉียบอะไอ้วันนี้แม่งบันเทิงจัดวันเนี้ยอืม
ส่วนภาพยนตร์เรื่องอะไรครับ ส่วนภาพยนตร์เรื่องอะไรครับ
กูมาดูบัวผันมั้ง ผันนี่โคตรหนักเลย เฉียบเฉียบเฉียบ เฉียบอะโอ้สิ้นปีแจกกันกระหน่ำไปเลยค คุณผู้ชมบัวผันมั้งครับ <laughs> ก็หลุด หนัก หนักมากหนักมาก
จุ๊บเหม่งมีอะไร จุ๊บเหม่งมีอะไร สวัสดีครับผมคือจุ๊บเหม่ง
หน้า หน้ามันไม่เล่นด้วยเลย
จุ๊บเหม่งมอง จุ๊บเหม่งมีอะไร
มีแผลไหมล่ะ จุ๊บเหม่งรุ่นดุดันว่า เฉียบ เฉียบอะอย่าลืมฉีดยากันพิษสุนัขบ้าด้วย นะ หุ่นมันอ้วนปุ๊กเลยน่าขย้ำพุง อุ้ย
เผาเร็วไม่เกรงใจใครพร้อมนำท่านใส่เตาแล้วจุดไฟไปสู่ภพภูมิใหม่
ฮะ ฮะ
จองคิวได้แล้ววันนี้ที่ ติ๊กต็อก
ใครรีบไปก่อนเลยฮะ ใครใครรีบไปก่อนเลยฮะไปก่อนนานๆเลยฮะ ผู้ควบคุมการเดินทางข้ามมิติฮะ เหมือนเดิมนะอย่างที่บอกนะใครรีบไปก่อนเลยฮะ เฉียบผมไม่รีบฮะไม่รีบเลยนะครับ
คุณกฤษกำลังจะบอกว่าคุณกฤษได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้แบบดุดันออกมาจากรถกระบะมือสองคันนั้นเหรออุ้ยเอ้ย อุ้ยขนลุกขนลุก น่ากลัว เอาจริงๆเนี่ยผมยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับว่านี่คือเสียงของผีหรือว่าเสียงของคุณกันแน่ แต่ผมอยากฟังเสียงของคุณ ผมอยากฟังเสียงของพี่แจ็ค Ford Ranger Raptor ดุดันไม่เกรงใจใครฮะคุณผู้ฟังอุ้ยน่ากลัว อะไรอ่ะ คุณกฤษกำลังจะบอกว่าคุณกฤษได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้แบบดุดันออกมาจากรถกระบะมือสองคันนั้นเหรออุ้ยเอ้ย อุ้ยขนลุกขนลุก
พอบ้างกูปิดพาแล้ว หนักทุกอัน เฉียบเฉียบ เฉียบอะหนักทุกอันเลย ช่องใหม่นะฮะช่องเก่ายังทำอยู่เหมือนเดิมแต่เน้นไปทางคู่รักอ๋อนี่ช่องใหม่กูก็ follow กูติดตามมากกูชอบ
ตัวเอาไก่ไหม
อืมไม่เอา
เห็นแล้วอยากกินเลยหิวเลย
เอาข้าวไหม
อืมไม่เอา
เอาแล้วก็ไม่บอกแล้ว นี่ไงไว้นี่
อร่อยฮะอร่อยคนเดียวเลยไอ้ ไอ้เจี๊ยบต่อต่อต่อแม่เพื่อนจากอินเดียมาร่วมงานคริสต์มาสที่บ้าน
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell sing and jingle bell ring. Snowing and blowing the bushels of fun.
โคตรตึงอะครับจาน คือจังหวะแล้วทำนองในการร้องของคนอินเดียเนี่ยอะ
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell sing and
คือฟังแล้วยังไงก็ต้องโยกหัวคุณผู้ชม อย่าให้เห็นว่าโยกอยู่นะมึง เจี๊ยบ แหมผมรู้คุณก็เยอะ
วันนี้ผมมาเที่ยวเขาหลักจังหวัดพังงาครับ
มา เขาหลัก พังงา
วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ฝรั่งคู่เลย
ได้อยู่แต่ว่าข้างนอกลมแรงออกเล่ไม่ได้เลยวันนี้
เฮ้ย
วันนี้ผมมาเที่ยวเขาหลักจ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว สำเนียงมันแปลกจังวะทำไมเป็นภาษาอังกฤษที่สำเนียงัแปลกๆวะ
งหวัดพังงาครับ วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ได้อยู่แต่ว่าข้างนอกลมแรงออกเล่ไม่ได้เลยวันนี้
เป็นอเมริกาทางใต้ฮะ เป็นแถบแถบทางใต้ฮะสุดยอดเลยในหัว เฉียบ เฉียบอะนี่ไงฝรั่งสำเนียงได้ มึงมึงน้ำท่วมยังกูเป็นห่วง
ยังกูสบายดี ยังไม่ท่วมมาก
ฮะ
ยังหายใจได้อยู่
ฮะ
โอเค โอเค ไม่ต้องเป็นห่วง
พี่โอ้โหพี่โอ้โหพี่
อีเป็นหนักอีแล้ว
พี่ พี่จะถึงคางแล้วพี่อ๋อน้ำท่วมที่หาดใหญ่สงขลาผมไม่รู้เรื่องเลยหรอผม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 ไม่รู้เรื่องเลยครับว่ามีน้ำ น้ำท่วมไม่รู้จริงๆอ่ะเนี่ยไม่ได้ตามข่าวสารอะไรเลยส่งกำลังใจให้นะครับโอ้โหท่วมเยอะด้วยนะครับดูแลตัวเองดีๆนะทรัพย์สินของนอกกายมันหาใหม่ได้นะครับผมแต่ก็กว่าจะหาได้มันก็นานนะผมก็เข้าใจนะครับเฉียบ เฉียบฮะจะถึงคางแล้วนะพี่ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ บอลโลกบอลโลก อ้าว เฮ้ย ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยแล้วสรุปเอ็มบัปเป้ยิงเข้าปะวะ ดูเพื่อนดิ เพื่อนแบบเฮ้ย น่าจะใส่ไปเยอะ เฉียบ เฉียบอะน่าจะใส่ไปเยอะเลยอะเนี่ยพอพร้อมเสียงเฮ้ยเลย หนักเลย อะไรอะเหตุผลที่ควรมีผู้หญิงมาทริปด้วย ทำไมอะ ไม่เก็ตว่ะ เหตุผลที่ควรมีผู้หญิงมาทริปด้วย โดนดำเนินคดีอะไรครับอ๋อ คือ คือผู้ชายอย่างเราเราอ่ะมึงเข้าใจไหมว่าไอ้เรื่องท่าพงท่าโพสเนี่ยเราก็ไม่ได้เก่งหรอกคุณผู้ชมนึกออกป่ะผู้ชายมันก็โพสได้แค่นี้แหละ ผมก็ไม่ได้เก็ตไม่ได้เก่งทุกมุกเห็นไหมบางทีก็ต้องมานั่งอ่านคอมเมนต์อ๋อ เฉียบหนักๆมาหนักๆมา
อ๋อจิ๊บเอาให้เร็ว
อะไรออกหนองน้ำท่วม
บนน้ำท่วมเออ เอ้ยเนี่ย
รุ่นน้องส่งคลิปน้ำท่วมนี้มาให้ดูเอ็นดูว่ะ
พี่น็อตเออ เออน้ำท่วมเร็ว
ฮะ
นอนนอนเลยเออน้ำท่วมเร็วพี่น็อต
เฮ้ย
น้ำท่วม น้ำท่วม น้ำท่วมนอนอยู่
โอ้โหยังจะโอ้โหยังอุตส่าห์ห่วงหมอนโอ้โห
น้ำท่วมเก็บก่อนเก็บก่อน อ๋อจิ๊บเอาให้
ผมเข้าใจความรู้สึกเลยอะปีห้าสี่ที่น้ำท่วมหนักๆเลยผมอยู่เพชรเกษมร้อยสิบสี่แล้วน้ำก็ท่วมเหมือนกันคือผมนอนอยู่อะแล้วแล้วแม่ปลุกอะผมตื่นมาคือรองเท้าแม่งลอยผ่านไหล่ผมอะคือแม่งท่วมทั้งหลังผมเลย จริงน้ำท่วมนี่เป็นอะไรที่แบบ แม่งสาหัสสากรรจ์นะคุณผู้ชมนะอืมส่งกำลังใจนะครับเฉียบโหหนักหนักจริงเรียนท่านนายกเขียดผู้มีแก่
ท่านนายกรัฐมนตรี
ฮะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จริงเหรอเขาพูดงี้จริงเหรอ
สื่อมวลชนและ เกียรติผู้มีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ อุตสาหกรรมท่องเที่ยว เรียน ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สื่อมวลชนและ เกียรติผู้มีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
เจ้าฮาไปไหนฮะ เล่นมุกผวนข่าว เฉียบ เกียรติผู้ไม่แก่แขกผู้ไม่เกียรติ ตลกตาย อะไรอ่ะ เข้าค่ายเหรอเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย งูมันเยอะ เฮ้ย เฮ้ยกัด เฉียบเฉียบ เฉียบอ่ะโอ้ท่าใหม่เลยว้าวต่อ
ทอดตูดไก่ยังไงให้กรอบกรอบสร้างอาชีพดีนักแลกับก๊อตไม่สดชื่นเพิ่งตื่นตะกี้เลย
เอิร์ธสดชื่นก๊อตไม่สดชื่น
นี่ครับ
ทำล้อเลียนเขาทำล้อเลียนเอิร์ธสดชื่น
ตูดไก่ เราจัดกันไปเลยตูดไก่ สี่มิลลิเมตร ก๊อตไม่สดชื่นจัดให้ครับผม หอมแป้งครับนี้เราหมักอย่างดีเรียบร้อยแล้ว
ตามมาดูตามมาดูคลิปเต็มคลิปเต็มไปเกือบสิบนาทีคุณตามมาดู แล้วเหมือนพี่เอิร์ธสดชื่นเลย เฉียบ เฉียบ ก๊อตไม่สดชื่นนอนมึงตื่นนะเมื่อคืนเมา ชอบ
ก็แค่อาบน้ำ
ช่วงนี้หนาวด้วยนะฮะ
จะสักแค่ไหนวะ
หนาว
ก็แค่อาบน้ำ
เสียง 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 มึงยังอยู่ไหมเนี่ย
จะสักแค่ไหนวะ
ไม่อาบก็ไม่ได้ไม่อาบแม่ก็ตีโธ่ชีวิต ใครมันจะเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงกับน้ำแค่ขันเดียววะเฮ้ยแต่ช่วงนี้มันไม่ค่อยหนาวเลยนะไม่หนาวแค่อาทิตย์เดียวแค่นั้นแหละไทยเราอะ เฉียบ เฉียบอะต่อต่อต่อ
ตึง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  อีนาฟามูฟามูฟาวี อะแวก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  อีนาฟามูฟามูฟาลี อะวะเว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  อีนาฟามูฟามูซาลี อะแตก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  อีลีบีลีบาลูบาตี ตึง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  อีนาฟามูฟามูฟาวี อะแวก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 
คอมเมนต์ฟ้าก็ช่างส่งมาเป็นเพื่อนกัน เฉียบ เฉียบฮะเพื่อนกูได้แฟนเป็นสาวใหญ่ว่ะสาวใหญ่ สาวใหญ่อยู่เท่าไหร่วะ สี่สิบห้ามึงสี่สิบห้านี่รุ่นแม่มึงเลยนะไม่ใช่แม่กูคนที่เขาแม่มึง <laughs> นั่นแม่นายเหรอ เพื่อนกันเนี่ยนอกจากจะไม่เล่นเพื่อนแล้วนะครับต้องไม่เล่นแม่เพื่อนด้วยฮะ <laughs> ว้าย เจี๊ยบอะไรครับเนี่ย
เอ๊ะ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 
อะไรอ่ะหัวเราะล่อต้นไม้
เอ๊ะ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 
ครูบา
เอ๊ะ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 อาฮ่าฮ่าฮ่า อาฮ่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 า เอ๊ะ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 
หมอทำเต็มที่เลยครับ คือผมเห็นแกบ่อยนะเวลาเล่น TikTok เงี้ยเลื่อน feed เจอแกตลอดเจอตลอดเห็นตลอดแต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงทำแบบนี้ <laughs> อาจจะแบบไม่ได้แบบเข้าใจจิตวิญญาณแกไงผมก็เป็นแค่คนโง่ๆนึกออกป่ะ เฉียบ พี่แจ๊ดอีกอะ
ไม่แล้วพี่เห็นที่ผมลงเฟซบุ๊กยัง ผมบอกไม่เอา
แจ๊ดเอาหน่อยเอาหน่อยเชื่อพี่อะโดดน้ำให้พี่หน่อย
พี่ต้อยมัน ไอ้เหี้ยมันช่วงนี้มันหน้าหนาวพี่ต้อยแล้วมันสตูมันก็หนาวเข้าไปอีก
เดี๋ยวพี่เอาน้ำอุ่นให้ ช่วยพี่หน่อยมันกำลังมาแจ๊สกำลังมาด้วย
ไม่เอาพี่ต้อยผมมันหนาว
โอเคขอบคุณมากนะน้องแจ๊สขอบคุณมากน้องเพื่อน้องเพื่อพี่นะเพื่ออนาคตของพี่เพื่อชื่อเสียงพี่เลยน้องขอบคุณครับสวัสดีครับน้อง
ตัวเยอะ แล้วตรงเล่นคอนเสิร์ตเออแล้วก็โดดนะคือโดดทั้งไมค์เลยนะปุ้งเนี่ยโดดน้ำลงมาเลยพี่แจ๊ดโพสเลยอ่ะกูไม่เอาแล้วนะ <laughs> กูไม่โดดนะ โธ่ คุณพดุง เฉียบเฉียบ เฉียบอ่ะโอ้ย โธ่ อะไรอันตรายใกล้ตัว ทำไมอ่ะ เฮ้ย อ๋อเมียฮะ นั่นเมียฮะ เป็นแรงใจให้พ่อบ้านทุกคนด้วย เฉียบ เฉียบ กูจ้างตำรวจจับเลย ทำไมอ่ะ ไหนเห็นกล้องไม่ได้ แหมโอ้โหใส่เยอะเลย ไม่ได้หรอกไม่เห็นกล้องอะ หารู้ไหมฮะไม่ถ่ายตัวเอง แหม กูไปหาทำมั่งดีกว่า เฉียบ เฉียบ เฉียบอะไปหาทำมั่งดีกว่าเฮ้ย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  นรกก็แค่ชื่อน้ำพริก ทำไมวะเมื่อพระสวด นรกแค่ชื่อน้ำพริกไง โอเค part นี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมได้ยิ้มได้หัวเราะชื่นชอบคนไหนก็ไป follow เข้าไปติดตามผลงานกันอย่างที่บอกนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับเจอกันปีหน้าโอ้โหใช้คำว่าปีหน้า <laughs> เจอกัน part ต่อไปคุณผู้ชม